เมื่อเรามานครปฐมนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่เราควรแวะมาเที่ยวชมนะครับ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
เป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนร่วม ก็ ตั้งใจหน่อยว่า จะ ถวายหลวงพ่อ เป็นมูลนิธิ100 บาท
ไปไกลครับ เข้าใจยัง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ทุกคนที่
ปกติแล้วก็จะหล่อหลวงพ่อพระ
เราไปลงก่อน กินเลยป่ะเนี่ย ไม่หรอก
ไก่สามค่ะ
รวมมีสามแล้วมีอะไร
ไก่สองแดงสามข้าวสามจาน150ครับ แดงธรรมดา10รับด้วยร่มสองกล่องส่งของพี่หน้าร้านให้เงินเรียบร้อย
ตัวนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพามาเที่ยววัดป่าปฐมชัยนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เราพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าปฐมชัยจังหวัดนครปฐมนะครับ ด้านในจะเป็นศาลานะครับ ศิลปะล้านนานะครับ